สวัสดีครับร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับผมสำหรับปืนกระบอกนี้นะครับเป็นปืน blank gun ปืนเสียงเปล่าจากค่าย Ekol นะชื่อรุ่นว่า GANNET A นะครับตัวงานสวยมากนะครับมีพันท้ายมาให้นะครับสำหรับประทับยิงนั่นเองแล้วก็สามารถพับพันท้ายได้นะครับกดตรงนี้นะพับพันท้ายแล้วก็กลายเป็นปืนสั้นนะฮะแบบนี้หรือว่าจะใช้งานก็ยืดพันท้ายมานะครับผมแบบนี้ได้เหมือนกันยิงได้ทั้ง Semi Auto Full Auto นะครับปรับได้จากจุดนี้มีศูนย์เล็งหน้าหลังมาให้มีรางสำหรับติดอุปกรณ์นะครับพวกอุปกรณ์กล้องนะครับด้านล่างก็จะมีตัว handguard นะครับที่มี grip แบบนี้สามารถพับได้นะครับกดตรงนี้เราก็พับได้หรือว่าจะถอดออกเพื่อติดอุปกรณ์เสริมไฟฉายเลเซอร์ก็ได้นะครับลำกล้องด้านหน้าตันนะฮะได้ magazine มาถึง2อันเลยใช้ร่วมกันกับกระสุน blank gun นะครับซึ่งจะไม่มีหัวกระสุนนะมีแต่เสียงเท่านั้นที่ให้เสียงดังเหมือนกับปืนจริงนะครับมีทั้งปลอกทองแล้วก็ปลอกเงินนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูภาพประกอบกันเลยครับ ช่องทางติดต่อสแกน QR Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ